มา อากาศสวัสดีพี่น้องผองเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรามาเล่นให้เข้ากับเทศกาลนี้เลยดีกว่า Halloween นะฮะ กับศึก Halloween Havoc ของ เอ็น เอ็กซ์ ที เออฮะ มาสนามจากศึก เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะ ศึกใหญ่ของ เอ็น เอ็กซ์ ที นะที่เอาชื่อ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มานะ A Match Extreme Rule Halloween นะฮะ อ่ะเปิดตัวมาคน แรกฮะจากคาเม
Ever since I took my spot here at the commentary table, I have wanted to call
รอนนอร์ทคาโรไลนา สองร้อยยี่สิบ ห้าปอนด์
this match. I cannot wait to finally do it.
เจฟฮาร์ ดี้นี่ฮะ Jeff Hardy มาพร้อมกับ การ paint หน้า The Fiend Bray Wyatt นะมาฉลอง Halloween กันดีกว่า อดีตแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เด้อแชมป์ Heavyweight Inter ยู เอส Tag Team นะฮะ แล้วก็ได้แชมป์ ที เอ็น เอเออเหมือนจะ
He calls himself the standard bearer of this division and plans on proving it in a matter of moments.
เป็นแชมป์ ที เอ็น เอ Tag Team อยู่ใช่ไหมเออฮะ ตอนนี้อยู่ค่าย ที เอ็น เอ นะ แล้วก็จะมาแวบๆ เอ็น เอ็กซ์ ที บ้างนะ ล่าสุดก็เพิ่งเสียแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที Tag Team ไปนะสำหรับพี่ Jeff Hardy มา วันนี้มา เล่นเจฟสักหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นตัวดาวน์โหลดมานะฮะ ในตัวเกมต้นฉบับยังไม่มีนะ ณ ช่วงเวลานี้นะ ของปีหน้ารอลุ้นนะเออเออนะ มาเจฟฮาร์ดี้
Oh, yeah, I am pumped for this guy.
หน้า The Fiend นะฮะ มาเจอกับนี่เลยฮะ ช่วง Halloween มาเจอกับนี่ มาแต่งมาชุดโจ๊กเกอร์เลยฮะ นี่ฮะ ซิโลมีโด นี่ นี่ชุดโจ๊กเกอร์นี่เขาใส่บ่อยนะ ตอนอยู่ค่ายอินดี้ค่าย เอ อี ดับเบิลยู นะฮะ วันนี้นี่มาใส่กับกับค่าย เอ็น เอ็กซ์ ที ดับเบิลยู อี มาฮะ จากเม็กซิโกเด้อ สองร้อยเจ็ด ปอนด์ เพนต้านี่ฮะ panta joker มา หรือเพนต้าดาร์กเพนตากอนจูเนียหลายหลากหลายชื่อนะ แต่ปัจจุบันอยู่กับ
This is the kind of match the W W E Universe has been dreaming of, and that dream is about to become a reality.
E แล้วฮะ ใช้ชื่อ ว่าเพนต้าเฉยๆนะฮะ ภาคนี้เป็นตัวละคร ดี แอล ซี นะสำหรับพี่เพนต้าของเรานะมา เจฟแต่งหน้าเป็นผีร้าย The Fiend ส่วนเพนต้าแต่ง หน้าเป็นโจ๊กเกอ
He's in perhaps the best physical condition of his life.
ร์มา
He knows what it takes to reach the top here in W W E.
<laughs> อยากให้แต่งโจ๊กเกอร์ใน ดับเบิลยู อี บ้างนะฮะ ไม่ใช่แล้ว จะได้มีโมเดลขายนะ ส่วนใหญ่มีโมเดลขาย เอ อี ดับเบิลยู ซะเยอะนะ ใน E นี่ยังไม่มีมานะ เหมือนแต่มีเหมือนมีกำลังจะมานะ มาค่อยว่ากันมา ไอเรื่องโมเดลค่อยว่ากัน Jeff Hardy ผมขอเล่นเป็นพี่เจฟแล้วกัน เจอกับเพนต้ามาฮะ
I have a feeling we're about to learn a lot about these superstars and what makes them tick in this Extreme Rules match.
ศึก เอ้ยเป็นแมตช์ Extreme Rule นะฮะ เหมือนว่าเป็นแมตช์ไม่มีกฎกติกามารยาทนะ
Environment like this can turn a superstar into someone they
กับสองเหินหาว เหินหาว hardcore เหินหาว extreme เจอเกี่ยวคอนะเพนต้านี่ก็เหินหาวได้ด้วยนะฮะ ปล้ำสไตล์ lucha นะ ปล้ำ hardcore ก็ได้นะสำหรับเพนต้ามาเจอ ดี ดี ที โดยเพนต้าโอ้ย ยังไงเพนต้าบอกมา เฮ้ยระวังระวังพี่เจฟพี่เจฟ superkick ดื้อๆเลยฮะโอ้โหเพนต้า ปัจจุบันนี้สี่สิบแล้วนะอายุนะฮะ ส่วนเจฟนี่สี่แปดจะห้าสิบแล้วนะคงปล้ำได้อีกไม่นานนะสำหรับเจฟมา springboard กระโดดศอกโอ้โดนเฉียวๆฮะแต่เลี้ยวล้มได้ฮะเจฟ พี่เจฟมา จับบิดกับ Jawbreaker เออลีลายังพอได้อยู่เดี๋ยวขอเอาอาวุธก่อนฮะ นี่ฮะ แมตช์ Halloween ก็ขอใช้อาวุธแปลกๆหน่อยมาที่กีตาร์นะศิลปินกีตาร์ยืนเอาเอาเพนต้าบอกรู้รู้ฮะพี่เวียงพี่เจฟบิดกับเอาอโดดหลบอีกเอาจับบิดกับเจฟอะไรดิ้นหลุด อัดหลังอัดหลังแล้วยังไงจับบิดกับ neckbreaker หักคอฮะอืม มาอ่าอยู่เฉยๆกระโดดทิ้ง bomb อัดลงมาอีกมาฮะ ยี่ขอเสียงเชียร์แฟนๆ เอ็น เอ็กซ์ ที สักหน่อยฮะเดี๋ยวขออาวุธหน่อย มีลูกบาสอ่า แมตช์แปลกๆแล้วโอ้ยโอ้โหจะเอาอาวุธแปลกๆมาใช้เจอเตะฮะเสียบเข้าล็อกจับโยกกับพี่เจฟยังไงอืมอืมแก้ได้แก้ได้มา ปีศาจเจอ joker ฮะเจอ Sling Blade โอ้โหฮะผิวไหวกว่าอยู่แล้วสำหรับเพนต้านะ ปัจจุบันยังปล้ำอยู่นะเจฟฮะคงอีกไม่นานแล้วฮะ อายุเยอะแล้วนะฮะ อนาคต Hall of Fame แน่นอนนะสำหรับพี่น้องฮาร์ดี้นี่ฮะ มา อะไรนักหนาเราศอกดีฮะ ศอกก็ให้มา มาเพนต้าขึ้นไปบนเวทีสิมุมนี้มันมุมอับเหลือเกิน เอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าลูกเมื่อกี้ลูกบาสใช่ไหมอันนี้ลูกลักบี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นไปเล่นบนเวทีหน่อย เชือกมันบังเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโชกโอ้โหเพนต้าบอกไม่ให้ใช้อะไรเราจะใช้ทำไมฮะ มาเพนต้าอยู่เฉยสิ หักคอซะอีกทีดิเออ นี่ลูกลักบี้มานี่มา นี่ขอมีท่าฮะลูกลักบี้เร็ว อยู่เฉยขอใส่ท่าลูกลักบี้หน่อยเออ ทุ่มใส่ซะเอ้ยไม่แรงเลยฮะ จังหวะมันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมีลูกบาสอีกใช่ไหม อยู่ไหนวะเดี๋ยวกดซุ่มๆอ่าลูกบาสอ่าได้แล้วเว้ย มาลูกบาสฮะลูกบาส วิ่งกระโดดจูดโอ้โดนตุ้งท้องฮะโดนตุ้งท้องฮะเดี๋ยวเจอรวบกดนะเดี๋ยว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 ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อ้าวเจอเพนต้า springboard crossbody ไม่โดนมาวันนี้เพนต้าไวนะก็มาเวียงเพนต้าอาจ turnbuckle วิ่งเอามานี่จังหวะไม่ได้เฮ้ยเอาใหม่ดิ จับยกฟาดลงไปมาอย่าดิ้นอย่าดิ้น
Slam down.
อ่าอยู่เฉย springboard moonsault เออมา
Salt this could do it.
ถ้าล็อกแวนแดมละหนึ่ง
Oh my, how in the world did he kick out of that?
ยังได้แค่ หนึ่งเดียวฮะแหมเจฟ
He's far from finished.
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะหยิบของยังไม่สปริงเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบหยิบอ่าโอเคมามาขอตั้งมุมดีๆฮะ มาเร็วนี่ฮะนักบาสเก่ามาเร็ว
Watching He's as good as done here.
มา Penta อยู่เฉยกระโดดชูด สามแต้มนี่เอาชนนะเออชูดสามแต้มฮะเอ้ย
Oh, man.
มา
Guys, look at the eyes.
ลุกขึ้นมานี่มาเร็ว
This could be a precursor to an end.
มา เตะมาอยู่เฉยมงโยนมง
He's getting overrun by this onslaught of attacks.
โยนมงมาลุกขึ้นมา
Yeah, he is far, far away from being in the driver's seat.
อี ทุ่มใส่ซะเลยฮะหมันไส้ฮะเดี๋ยวเอา อาวุธเพิ่มเติมก่อน
Repeated hits like that are gonna add up very quick.
เฮ้ยเฮ้ยกีตาร์ อ่ากีตาร์
Plenty of damage being dealt here.
กีตาร์อ่ามาฮะ
Here he comes, sliding back into the ring.
มาฮะมา วันนี้พกพเนจรมาเร็ว มาวันนี้พกพเนจรหน่อยโอ้ โหเพนต้าหนีหนีไปอะไร
He's looking for something.
ฮะ
This could get dangerous.
อ่าเอาโกดกระปุกสถิตวิญญาณอ่ากระปุกสถิตวิญญาณเราตีหัวแตกเลยฮะ
This is just taking Does not belong here.
ก็ไอ้ กีตาร์แตกเลยมาเนี่ยฮะ
Good grief.
อาวุธนี่เราต้องเลือกก่อนแมตช์นะฮะเออมา
Have some respect for the
springboard ทิ้งขาเอาไม่โดนฮะ
Big mistake, and that error could be costly.
ก็เจอ เพนต้า springboard ทิ้งขา left dog กลับอีกโอ้โหฮะ จอมเหินหาวทั้งคู่ฮะอยู่เฉย ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง จับเพนต้าอยู่เฉย ตีดีทีสักหนึ่งทีดิมา โกรธโกรธใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว springboard ด้วยกระแทกเอา กระกาเกียวไม่ถึงก็เดี๋ยวเดี๋ยว sorry sorry ทำไมมันจะหยิบกดกดเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบสิ อ่ากระปุกสถิตวิญญาณฮะ มา นี่ตีกระปุกสถิตวิญญาณนี่ฮะวิญญาณล่องลอยฮะมา
Bad place. This is where it could all
เรากดท่าเก๊กกับกระปุกได้นะอ่ะไปเปิดกระปุกดูไหมเออกดท่าเก๊กได้เฮ้ยไม่มีอะไรเว้ยขออีกที ตุ้มทิ้งอ่ะเอาเพนต้าแปดปัดออก มาอะไรเจ๊เจ๊บอกคนได้อะไรฮะเพนต้าอะไรไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มา
Hooked up.
ดีดีทีนองไปก่อนเดี๋ยวไปขออาวุธมาก่อน เลือกมา เยอะนะ อาวุธ
Could be moving to ringside.
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อ่าอันนี้โทรโข่งของจิมมี่ฮาร์ดนะฮะ
And what is that? A megaphone?
โทรโข่งจิมมี่ฮาร์ด นี่ฮะ
Is this really time to lecture an audience?
มา ลุกขึ้นมา เร็วโทรโข่งมาแล้วเฮ้ยเร็วจะไปม็อบเจอเพนต้าบอกอะไรมาขอใช้มั่งสิเฮียจับ Jeff Hardy ยก
Draped over their shoulders.
ยกแล้ว ฟาดลงไปโอ้โหเจฟ โดนกระทืบอีกฮะ บิดกลับโอเล่นงานแขนนะเจฟโดนเอาให้แล้วฮะมัวแต่เล่น
An arm breaker.
โอ้โหอีแขนหักพอดีเพนต้าเอ้ยเอาแล้วเพนต้าเบ่งพลังแล้ว
The adrenaline is W W E Universe
ระวังไม้ตายนะเพนต้า
is side.
driver ใช่ไหมเจอไตอาแก้ได้เว้ยมาเจอ snapmare ลงมามาฮะ
This is not looking good for him.
Dragon Screw นี่ครับประกาศเร็วๆลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานี่ประกาศใส่โทรโข่งฮะ
No,
เจอโชกก็ให้นี่ฮะโชกด้วยโทรโข่งมาอ้าวจะหนีไปไหนแล้วมันนี่ จะหนีไปไหน มาค่อยๆลากเพนต้าก็เตะตบตบก็ให้มาครับเออมาเหินหาวใช่ไหมมาเตะ จับบิดกลับเตียฟานะซัมเซฟิตพาวเวอร์บอมหนึ่ง สอง
Kicks out.
อย่าเพนต้าบอกอย่าเพิ่งไอเฮียใจเย็นนะ Jeff Hardy นี่ถ้าไม่ติดลูกติดไปหน่อยในป่านี้นี่เป็น แชมป์โลกหลายสมัยแล้วนะเออ ช่วงนั้นติดติดไปหน่อยฮะ
The throat.
เลยได้ออกกับ E เข้าเข้าออกบ่อยนะ
His arm shot off the mat before one.
ไปอยู่ เอ อี ดับเบิลยู อยู่ ที เอ็น เอ ฮะ
Face Cole.
หลากหลายสมาคมนะ เป็นคนที่โดนให้โอกาสเยอะมากนะเออแต่ตอนนี้เขาบอกเขาเป็นคนดีแล้วเจอสมอไอ้ฮะ
Nicely done.
ดาวก้อนสกูฮะเพนต้าบอกเฮ้ยกระปุกสติวิญญาณไว้เอามาใช้หน่อยอันนี้ของพอแบเลอร์ใช่ไหมมาทุบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนเจอทุบเดี๋ยวทุบเอาไม่โดนอะไรทุบไม่โดนไม่แม่นไอ้หนุ่มมานี่จับกระแทกเขาให้มา จับเพนต้าเวียงอาจ turn มาก็มีปั๊มเอา เพนต้า Sling Blade อีกแล้วฮะ
The sling blade.
ส่วนเพนต้านี่มาอีนี่ยังไม่ได้แชมป์อะไรเลยฮะรอดูกันต่อไปนะ เอายังไง springboard ขวามลำตัวไม่โดนเว้ยฮะแหมลีลาผิวไหวเยอะเหลือเกินเดี๋ยวขอขวางมามา กระโดดศอกเออมา เพนต้านี่ปกตินี่เขา
Ringside
จะ tag team ก็ได้นะจะเดี่ยวๆก็ได้นะมีฝีมือเยอะ รอดูกันต่อไปนะ
Got him
ตอนนี้น่าจะ
and it's only
อยู่ใน ลีกอินเตอร์มา ลูกรักบี้เว้ย ไม่อย่างโอ้โอ้ไม่แรงเลยฮะไม่ล้มด้วยมา มาเจอเพนต้าอะไรเฮียไม่แดงไม่แรงไม่แรง jawbreaker ไปหนึ่งทีครับมานี่มานี่มาเล่นอะไรนักหนาล่ะเฮียเฮ้ยมา อยู่เฉยๆ เออนั่งเฉยๆฮะโอ้โหเพนต้าจะเอาว่า จังหวะเป็นของ panta joker เอา เนี่ยเก๊กนะเพนต้าเอ้ย ซิโลมิโลเอาเจอจับยกหกสูง dropkick โอ้โห ท่าสูตรแล้วจับกดเอ้ย
for the match.
เอ้ย ยางยางเจ๊เป็นคนได้ฮะ
Not quite enough to
โอ้ยเพนต้าระวังระวังเอาไงเพนต้าเอาบิดกลับหักแขนเอาแล้วเป็นท่าสูตรของเพนต้าโอ้โหท่าเนี่ย แม่งคนน่ากลัวท่าเนี่ยซิโลมิโลเอ้ย กรอก
Looking to end this
โอ้ยเป็นเรื่อง จริงๆอัดเต็มเต็มแขนหักเฮ้ย ยังดิแขนเรายัง
in the arena.
แค่เหลืองว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไม่เล่นไปเดี๋ยวแพ้เฮ้ยระวัง เพนต้าไดเวอร์มาแล้วระวังระวังระวัง สามเหลี่ยม โจ๊ะเอ้าโอ้โหไม่กดก่อนเจอเสียบเข้าล็อกจับเพนต้าไดเวอร์โอ้โหเอาแล้วฮะเฮ้ยเฮ้ย
That could have just wrapped this one up. Two. Oh,
อย่าเออ
There was
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอตั้งหลักก่อนเพนต้าเอ้ย โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
to end this.
เพนต้าบอกเฮ้ยขอเสียงเชียร์แฟนๆหน่อยมาแฟนๆ เอ เอ็กซ์ ที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแก้ไม่ทันนะเพนต้ากระโดดทิ้ง bomb ใส่ฮะ
A display of
เฮ้ยเพนต้าเว้ยไอ้เล็กเล็กเล็กเอาเคลียร์โต๊ะแล้วเพนต้าเอาแล้วฮะจะใส่กับ โต๊ะผู้บรรยายฮะ พี่เจฟโดนแน่เฮ้ย เอาพี่เจฟยังไงอ่ะเจอจับ
These superstars' bodies must be racked with excruciating pain.
เวียง เอาชนบันไดเหล็กอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเพนต้าขึ้นแบบ ไปทางไหนเอาไปไหนยังไงมั่วมั่วมั่วไป
This is a true testament.
ขึ้นไปมึงขึ้นไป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 
Who can dig down, pull the lever, and become the aggressor?
อยู่เฉยมา มึงต้องโดนนี่แหละหมดเรื่องหมดรา
That ladder changes the complexion of this match entirely.
บันไดเออมา บันไดเอาถือโทรโข่ง
Going outside.
เอาลงมาทำไมขึ้นไป
What's he got planned here?
โทรโข่งเนี่ยเอามานี่ฮะเอามานี่เคกะโหลกทีฮะ
We can sense the whole W W E.
นี่ฮะเปิด ประกาศไหมฮะประกาศใส่ลูกโทรโข่งเพนต้าบอกเล่นมัก
That puts an end to that.
อะไร เราหือหือ
Thank goodness.
มา จับเพนต้า ไปขึ้นไป
And now thrown back into the ring.
บนเวทีเออ เจมันต้องบันไดเออขาดไม่ได้มาเดี๋ยวมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
I think their opponent
เสริมแรง เหล็กดอนที่หัวเออ
before delivering a leg drop.
นอนไปก่อน อ่ะจะหยิบบันได
Oh,
ทุ่มเออไปโดนลูกบาสอีกมา จัดบันไดวางดีๆ
Seeing where that ladder's being placed tells us all we need to know.
อ่าวางดีๆ ก่อน เดี๋ยวใส่ Swanton Bomb จากบันไดเอ อ
Yeah, it tells us something risky is coming.
ถ้าสูตร โอ้ย จะใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ฮะเพราะเพนต้ามันแข็งแกร่งเหลือเกินโอ้ย อ่าลูกรักบี้มาอีกแล้วฮะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Trying to string together as many hits with that weapon as possible.
โอ้ยโดนกระทืบยับยับ ฮะ เฮ้ยระวังระวังเพนต้าขึ้นเชือกระวังระวัง
He realizes this is his opportunity.
Come on baby รอจังหวะแก้ดีๆฮะพี่เจฟ เรา
Taking aim.
ดูที่จะแก้ได้ไหมเฮ้ย springboard ขวางลำตัวอ่ามา
Up in a bad position.
จับบิดกับ ฟาดเป็น side slam เออ มาลุกขึ้นมา
Getting to his feet, but he doesn't know what's waiting.
ลุกขึ้นมา พอสักที พอสักทีเตะ จับใส่ twist of fate เออนอนยาวๆไปเพนต้ามึงขอขึ้นขึ้นมาได้ขึ้นมาได้เร็ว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 
The high rent district.
เอาเอาขึ้นสิโอ้ยรีบลนลนจัด
Climb the ladder.
ขึ้นขึ้นขึ้น อีก
What could he be thinking?
ขึ้นอีกเออ
About creating the moment we won't forget, Saxton.
เอ อ super Swanton Bomb โอ้โหเพนต้าสึกลุก เออมาลุกลุกกระโดด ตีเอาไม่โดนโถ่เอ้ยเพนต้าบอกจังหวะมาของเพนต้าฮะ
Lord, just a terrible miscalculation.
เวียง ออกไปนอกเวทีเอ้ย
This is seriously damaging.
เอาอะไรอีกอะจับลูกบาสมาอีก เออไม่เอาเปลี่ยนใจฮะ เอ้ยอะไร
Ooh, great
ลีลามากนักมึงหืม หืม
Looks like he's coming back in.
หืม โดน superkick สวนกลับมาแล้วก็จับกดเอ้ย ไหวไหมเจฟหนึ่งสอง
He gets the shoulder up, almost inhuman at this point.
ยางโอ้โหตัวแดงกันทั้งคู่ครับ พร้อมจะไปกันได้ทุกเมื่อฮะ <laughs> เอ้ยอย่าโดนเตะเตะอีกพี่เจฟไม่ไหวแล้วมั้ง จับบิดกับ สาบหัวโอ้ยพี่เจฟกูแย่แล้วฮะ เพนต้ามีไม้ตายแล้วด้วยฮะ เอาอะไรอ่ะกระปุกสถิตวิญญาณเนี่ยอู้เย่นี่ดูว่าโอ้โหดู ท่าเก๊กกับกระปุกฮะ
Really in this now. Are you kidding me?
กระทืบโอ้ย
The cremated remains of a human being are in there.
ตีเอาไม่โดน ตีโอ้ยหัวแตกครับพี่เจฟโดนกระปุกตีกระบาลฮะ อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไป อย่าพึ่งดิหัวแตก
I didn't think we'd see a kick out there. Oh, man, he's getting ready to pull the trigger.
เอาแล้ว Penta Driver มาแน่ฮะกูระวังระวัง เจาะเอาให้เอาโดนกันแก้ได้เว้ยมาจามด้วยศอกดีมาฮะมึงอะไรนักหนาโอ้โหเพนต้าจับเบี่ยงเอาชนบันไดกูคว่ำเลย อะไรนักหนาเหรอฮะ
Avoid head.
clothesline สักทีที่โอ้โหบันไดกูกลางดีๆฮะ มา
Oh, man, he's got him in the crosshairs.
หมดเรื่องหมดราวมึงซ่าหน้ามากนะใช่ไหมฮะมา Fantasy Mode Fantasy Mode ดิปล่อยไฟใส่เลยทำไม
It's uncalled for.
อืมแต่งหน้า
It looks like he's got a bullseye on his head now.
The Fiend ฮะมีพลัง The Fiend นะพลังไฟฮะเพนต้าฮะ
He's climbing the turnbuckles to the top.
มานอนซะ มึง หมดเรื่องหมดราว จบกันแล้วทีฮะ
Looking for something big here.
จับใส่ Swanton Bomb เอามึงยัง
That looked like a bad landing.
แก้กู ได้อีกเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเอ้ยดิ้นหลบมา clothesline ดิเออ หลบไม้ตายมันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
He's getting on his feet,
มาลุกขึ้นมา
vulnerable to what's coming next.
ระวังระวังดีๆฮะโอ้โหใส่ท่าไฟแล้วมันยังทนได้ฮะเพนต้าแก่งเหลือเกินจับ
Up for the
ลัดเลยสวิตช์สักที โอ้ยมา สิ้นเรื่องสิ้นราวเพนต้าจะอึดเกินไปแล้วให้เฮียชนะเฮ้ยมา Swanton Bomb เรียบร้อยเออจับกดเลยฮะ
He might have secured the win here.
หนึ่ง
Two count.
สอง
Kicks out.
เอายังอีกโอ้โห
He's taking some serious hurt, but somehow he's still in this.
มันทนได้
I think he managed that kick out on pure instinct alone.
แพ้ แน่กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวะดีแพ้เพนต้ามาดี ดิ
And there needs to be a refocus.
มาดีโอ้มันแก้อีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยาเอาเอาชนชน
Could have ended things. A moment that's being replayed
ชนอะไรเราหืม
He's mounted an
จังหวะมึงไม่ได้เองนะมึง
now. Yeah, he's definitely doing some backpedaling.
มานี่ที่ มาดีมาดี จับบิดกลับเอาโดนทุ่มกลับโดยเพนต้าอีกเอาโดนแพ้โอ้โหแพ้เฮ้ยเฮ้ยระวังเอาแล้วท่าไม้ตายมาอีกท่าแล้วท่าหักแขนโอ้โหเอาแล้วเจฟพี่เจฟยา
More punishment to inflict.
ซิโลบิโลเอ้ย กรึกแขนกูหัก
The cover.
แขนกูหักเฮ้ย หนึ่งก็
He kicked out.
โอ้โหพลังเฮือกสุดท้ายของชีวิตฮะ
How have we not
กูใช้ไปแล้วฮะ
claimed a winner yet?
เฮ้ย ระวังเพนต้าเอา
You gotta believe that not wanting to feel the agony of defeat is
แล้วเพนต้าไดเวอร์มาแน่ โจ๊กเอาให้เอาได้เว้ย
surrender attitude.
ตีเราหักขาซะเลยเร็ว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 
Awesome.
เร็วถ้าไม่ตายสุดท้ายฮะ มาจับใส่ Swanton Bomb อีกทีเร็วกดกดเร็ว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 กรรมการ
For the win.
หนึ่ง สอง สามโอเค โอ้โห
It
อย่างมันนะ
perhaps worth it.
แพนต้าโหดจัดนะฮะเกือบแพ้นะ เฮ้ยแต่แพ้ก็ไม่เสีย ไม่เสียเกียรติเว้ยเพราะมันสู้กันมันนะ
You cannot say that he didn't give it their all in that
มา ผู้ชนะได้แก่เจฟฮาร์ ดี้เอ
to achieve this victory.
อ
A win like that proved he is not messing around.
อ่ะรอ ดูต่อไปฮะเออใครที่
This was all business from the glory,
อยากดูพี่เจฟนะฮะ ก็นะดูใน
and that
ที เอ็น เอ ฮะหรือจะดู เอ็น เอ็กซ์ ที เออแกก็จะมาบ้างนะ อ่าก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะใช้ชีวิตให้มีความสุขกันมากๆนะครับผมนะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ